ที่ขัดเบาะโซฟานะครับ เก้าอี้นั่งนะฮะ ทั้งได้ทั้งโซฟาทั้งเก้าอี้นั่งครับ แต่แต่ตอนนี้เน้นที่เป็นเป็นหนังนะครับ ไม่ใช่ผ้าหรือกำมะหยี่ เห็นครับพอเราใช้ไปนานๆ มันจะเป็นคราบดำๆแล้วก็ขึ้นเชื้อราอะไรพวกนี้ คือใช้แว็กใช้อะไรมันออกไม่หมดครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธี ขัดให้มันออกให้หมด อุปกรณ์ก็เหมือนที่ที่ผมบอกไว้ข้างต้นครับ ที่ต้องใช้หลักๆก็คือแปรงทองเหลือง แบบนี้นะครับ แต่มันจะเป็นแบบขนอ่อนๆนะครับ ไม่ใช่ขนแข็งนะครับ เนี่ยขนอ่อนๆ หาซื้อได้ทั่วไปครับ ยี่สิบบาท ก็มีผงซักฟอก มีผ้า ขี้ริ้ว แค่นี้ครับ ต้องใช้แปรงตัวนี้นะครับ ขั้นแรกก็ ใส่ผงซักฟอกไปนิดนึง ไม่ต้องมากครับ ใส่น้ำไปพอประมาณ หมดละ เอาไว้ขัด แค่นี้ ก็ใช้แปรงขัดเลย นี่ครับ ก็แตะไป ก็ขัด ค่อยๆขัดทีละส่วน ค่อยๆขัดไป ใช้แปรงแตะน้ำครับ จะขัด แบบซ้ายขวาหรือขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้ครับ ขัดไปครับ เพราะมันเป็นทองเหลืองขนอ่อน มันจะไม่มีผลอะไร แล้วก็ใช้ผ้าเช็ด ครับ ตอนนี้มันยังเปียกน้ำอยู่ มันจะยังไม่เห็นความ ชัดเจนครับ เดี๋ยวจะไล่ขัดขัดขัดทั้งหมดเลย ทำทีละน้อยนะครับ เนี่ยครับ ทำทีสัก อ่า สักสิบเซนอย่างเงี้ย สิบเซน สิบห้าเซนความกว้าง ค่อยๆขัดไป มันจะออกหมดเลย แม้แต่ตรงตรงที่เป็นด้ายที่เป็นเชือกที่เขาเย็บ ที่มันดำๆอะ ออกหมด เสร็จช่วงหนึ่งแล้วก็เอาผ้าเช็ดก่อน เราจะไม่ใช้น้ำล้างเพราะมันจะแห้งช้าแล้วมัน ถ้าไม่มีแดดอะมันไม่แห้งเนี่ยมันก็จะเหม็นนะครับ เก้าอี้โซฟาเราจะเหม็นทันที นะครับจะสะอาดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวถ้าตากแดดเดี๋ยวเราจะลงแว็กทับอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆทำไปครับ ที่พักแขน ขัดได้หมดครับ เพราะว่าอย่างอื่นมันจะขัดไม่ออกนะครับ แปรงสีฟันก็ไม่ออกมันอ่อนเกินไป แปรงแปรงซักผ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ออก มัน มันใหญ่มันมัน มันไม่เหมือนอย่างนี้ครับมันจะเล็กและแข็งกว่า แปรงทองเหลืองครับ ค่อยๆเช็ดทำทีละนิดละนิดนะครับ เราจะไม่ใช้สายยางหรือแปรงน้ำที่ที่ฉีดหรือราดไปเลยนะ เพราะมันจะทำให้ฟองน้ำแถวนี้เปียก ผมเคยล้างครั้งหนึ่งครับ พอมันเปียกเนี่ยเราไปตากแดด เป็นเดือนก็ไม่แห้งครับ พอไม่แห้งทีนี้ผลก็คือมันมันเป็นมันเหม็นกลิ่นอับครับ คือไปวางเก้าอี้ตัวนี้อยู่ที่ไหนก็เหม็นละฮะ เนี่ยเราต้องค่อยๆทำทีละนิด มันจะได้แห้งไวครับเดี๋ยวเราตากแดดแค่ แป๊บเดียวมันก็ โอเคแล้วครับครับดูตรงนี้นะครับดำๆนี่นะ ออกหมดเลย เทคนิคนี้นะครับสามารถทำไปใช้กับอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะโซฟาหรือว่าเบาะรถยนต์นะครับที่มันเป็นหนังนะครับไม่ใช่ผ้าหรือกำมะหยี่นะ หนังเนี่ยเบาะรถยนต์แล้วก็ขัดได้หมดครับ ความสามารถของแปรงนี้นะครับ สามารถขัดปากกาเคมีออกได้ด้วย ปกติต้องใช้ทินเนอร์ล้างออกก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราจะขัดดู ถ้าขัดขัดนานๆก็จะหายหมดเลยนะครับ นี่เราเอาแค่พอมันไม่เห็นก็พอ พอดีมันถือกล้องอันมันเลยไม่สะดวก มันจะหายหมดเลยจริงๆมันจะหายหมดเลยนะ ขัดนานๆเลย พอขัดเสร็จก็เอามาตากแดดไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ พอตากเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนของการลงแว็กนะครับอาจจะเป็นแว็กขัดเบาะขัดหนังนะครับ มีขายทั่วไปนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็ทาไปเลยครับ ทาจนทั่วครับยิ่งถ้าเป็นสีดำมันก็จะขึ้นเงาเยอะหน่อย มันจะเห็นชัดความความใสมันจะเห็นชัดมากถ้าเป็นสีดำ เราก็จะได้เก้าอี้ใหม่โซฟาใหม่ หรือเบาะรถใหม่ครับใช้ได้เหมือนกันหมด นะครับถ้าเราขัดเสร็จแล้วมันก็จะใหม่ เหมือนใหม่ โอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ